ตาข่ายฟ้ามองไม่เห็นแต่ท่านไม่อาจปฏิเสธถึงการดำรงคงอยู่ของมันตาข่ายฟ้ากว้างไพศาลแม้มีช่องทีห่างแต่ไม่มีรูให้เล็ดลอดได้ภายใต้ตาข่ายฟ้าพิสูจน์ว่าเวรกรรมมีจริงไม่มีผู้ใดหลบหลีกหนี พ้น เปาบุ้นจิ้นตอน สวรรค์ลงโทษ แทร็กที่2เปาบุ้นจิ้นหลับฝันนิทราว่า เขาเสาะพบซ่งเทียนเป่า ขณะจะนำตัวเขากลับมาหาบิดามารดา กลับถูกสุนัขดำเห่ากระโชกขัดขวางไว้ จนต้องสะดุ้งตื่นขึ้นมา ซ่งกวงสองสามีภรรยาเฝ้ารอคอยเทียนเป่ากลับมา แต่จนแล้วจนรอดยังไม่มีข่าวคราวใด มีเพื่อนบ้านคนหนึ่งแวะเวียนมาถึงกับเปรียบเปรยว่าเทียนเป่ายังสู้สุนัขที่ซ่งกวงเลี้ยงไว้ไม่ได้ กลับจืดจางไร้น้ำใจถึงเพียงนี้ เช้าวันนี้สุยเซียน ตระเตรียมส่งเทียนเป่าออกเดินทางไปสอบแข่งขัน แต่เผชิญการขัดขวางจากแม่เล้าหออี้หง บังคับให้นางออกไปต้อนรับขับสู้คุณชายฉิน คุณชายฉินเห็นสุยเซียนออกมาสร้างความยินดียิ่งชักชวนนางนั่งลงดื่มสุรา สุยเซียนบอกว่านางต้องการออกไปเบื้องนอก อีกสักครู่ค่อยกลับมาดื่มเป็นเพื่อนกับเขา คุณชายฉินมีโทสะขึ้นมา กล่าวหานางไม่เห็นเขาอยู่ในสายตา สุยเซียนจึงหยิบถ้วยสุรา ดื่มสุราลงไปจากนั้นขอตัวอีกครา คุณชายฉินไม่อาจข่มเพลิงโทสะได้ ลงมือตบหน้านางฉาดใหญ่บังคับนางนั่งลงใหม่หยิบป้านกรอกสุราใส่ปากนาง สุยเซียนถูกทำร้ายจนปากบวมพองรีบรุดไปหาเทียนเป่าที่ห้องพักโรงเตี๊ยมเซียวเซียง ร่ำร้องว่านางทนทานไม่ได้ขอให้เทียนเป่านำพานางไปด้วยเทียนเป่าอิดเอื้อนขึ้นมา อ้างว่าเขาต้องไปสอบที่เมืองหลวงไหนเลยพาภรรยาไปได้ อีกประการนางมีสัญญาขายตัวกับหออี้หงหากเขาพานางหลบหนีอาจถูกฟ้องร้องได้ สุยเซียนบังเกิดความหดหู่เห็นว่านางต้องรับกรรมอยู่ที่นี้สืบไป เทียนเป่าแซงปลอบโยนนางอดทนไว้ เพื่อผลดีในวันข้างหน้าสุยเซียนได้แต่บอกชายคนรักให้รีบไปรีบกลับ หาไม่นางคงถูกคนในหออี้หงทรมานจนไม่เป็นสารรูปผู้คนแน่นอน ยามนั้นแม่เล้าหออี้หงนำนักเลงสองคนติดตามมา สั่งนักเลงควบคุมตัวสุยเซียนกลับไปยังหออี้หง บอกว่าคืนนี้คุณชายฉินจะมาค้างคืนกับนาง ให้นางเอาอกเอาใจคุณชายฉินเป็นพิเศษ สุยเซียนปฏิเสธว่าทำไม่ได้แม่เล้าหออี้หงเย้ยหยันนางรับรองว่ายาจกผู้นั้นไม่กลับมาแต่งงานกับนาง อีกาล้วนขนดำทุกตัวบุรุษทั่วล่าล้วนเห็นแก่ตัว เมื่อลิ้มรสสวาทจนสมใจต้องสะบัดก้นหนีหายไป อย่าได้คาดหวังว่าจะรับผิดชอบสุยเซียนไม่เชื่อว่าเทียนเป่าจะเป็นคนเช่นนั้นขณะเดียวกันแม้นางตายก็ไม่ยอมค้างคืนกับแขกสร้างความโกรธแค้นแก่แม่เล้าหออี้หงยิ่ง สั่งคนนำตัวสุยเซียนไปกักขังที่ห้องมืดด้านหลัง ห้องมืดที่ว่าเป็นห้องหับมืดทึบไม่เห็นแสงเดือนแสงตะวันทั้งยังสกระปรกรกคลึมมีมูสิกวิ่งเพ่นพ่านวุ่นวายสุยเซียนถูกกักขังอยู่ภายในได้รับความตระหนกจนขวัญหายแล้ว วิการคล้อยดึกเปาบุ้นจิ้นยังนั่งอ่านหนังสืออยู่ภายในห้องที่ปรึกษากงซุนแวะเวียนมาไต่ถามว่ายังไม่เข้านอนอีกหรือเปาบุ้นจิ้นจึงกล่าวข้ากำลังอ่านหนังสือบิดามารดอนคุณอนันต์สูตรซึ่งเป็นคำสอนที่พุทธองค์แสดงธรรมต่อเหล่าสาวกกล่าวถึงเรื่องราวของมารดาระหว่างตั้งครรภ์และความลำบากของการเลี้ยงดูบุตรธิดาท่านกงซุนลองอ่านท่อนนี้ดูที่ปรึกษากงซุนรับหนังสือมาอ่านออกเสียงว่า ลูกจะจำจากจร พลัดที่นอนห่างถิ่นฐาน แม่คอยเฝ้าอยู่บ้าน วานวานหวั่นใจร้อนร้อน ครวญคร่ำห่วงอาลัย แม่ร่ำไห้แทบมวยมอนห่วงลูกใจอาวรณ์ มาดอาทรใครรู้ทัน รักเดียวที่เที่ยงแท้ รักของพ่อแม่นี้นิรันดร์ รักลูกจิตผูกพัน แม้วันเดือนเคลื่อนคล้อยลา แม้แม่ จะแก่เฒ่า เฝ้ารักลูกสุดเสน่หา เติบใหญ่เป็นกายา ลูกนี้หนา จักทราบหรือ เปาบุญจิ้นทอดถอนใจรำพึงว่า ทุกครั้งที่รำพึงถึงพระคุณบิดามารดาบันดาลให้เขาซาบซึ้งใจนักเมื่อนึกถึงซ่งเทียนเป่าไม่เหลียวแลซ่งกวงสองสามีภรรยายิ่งขุ่นเคืองใจกว่าเดิมมาดว่าซ่งเทียนเป่ามิใช่ลูกในไส้แต่พระคุณที่ชุบเลี้ยงตั้งแต่แบเบาะยามกินต้องคอยป้อนยามหนาวจัดหาอาภรณ์สวมใส่ให้หากไม่ใช่บิดามารดาคอยดูแลเอาใจใส่เขาสามารถเติบโตเป็นผู้ใหญ่ได้หรือวันต่อมาเปาบุ้นจิ้นเข้าเฝ้าเหยินจงฮ่องเต้จึงกราบทูลว่าเขาเห็นว่าการให้การศึกษาประเสริฐกว่าทำโทษลงทัณฑ์หากทุกผู้คนล้วนมีจริยธรรมประพฤติอันดีงามภายภาคหน้าบ้านเมืองมีแต่คนดีใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันก็ไม่จำเป็นต้องมีคุกคุมขังหรือบทลงโทษอันใดเหยินจงฮ่องเต้ทรงโสมนัสที่เปาบุ้นจิ้นนอกจากตัดสินคดีความแล้ว ยังคำนึงถึงการอบรมบ่มนิสัยราษฎรจึงมีรับสั่งให้คัดลอกข้อความในหนังสือบิดามารดรคุณอนันต์สูตรนี้ออกเผยแพร่ปิดประกาศให้ผู้คนได้อ่านโดยทั่วกัน ซ่งกวงสองสามีภรรยายังคิดถึงเทียนเป่าไม่คลายพลันเห็นอาคันตุกะไม่รับเชิญผู้หนึ่งมาถึงกระท่อมซอมซ่อของทั้งสองที่แท้เป็นจันเจ้านั่นเองจันเจ้าแจ้งว่าใต้เท้าเปาได้รับจดหมายจากเทียนเป่าบอกว่าเขาได้สำนึกผิดแล้วต้องการอยู่อย่างสงบรอจนปัญหาคลี่คลายจะกลับมาหาบิดามารดาเองภรรยาของซ่งกวงแสดงความห่วงใยบอกว่าเทียนเป่าอยู่เบื้องนอกการกินการอยู่ต้องใช้เงินทองไม่ทราบจะผ่านชีวิตได้อย่างไรภรรยาซ่งกวงยังไหว้วานให้จันเจ้าแจ้งต่อเทียนเป่าขอให้เขารีบกลับบ้านหากแม้นมาสายอาจไม่ได้เห็นหน้าพวกนางทั้งสองจันเจ้ารับฟังจนหดหู่ใจยิ่งรับปากเป็นมั่นเหมาะพร้อมกับกล่าวคำอำลาภรรยาของซ่งกวงกลับเรียกรั้งไว้บอกว่าจะไปขุดมันเทศมาเลี้ยงดูจันเจ้าการก่อนเทียนเป่าก็ชมชอบรับประทานมันเทศที่สุดเทียนเป่าใช้ชื่อฟางอ้าวเทียนเข้าสอบแข่งขันจนได้เป็นจองหวนจากนั้นฮ่องเต้ก็มีราชโองการให้ฟางอ้าวเทียนเป็นนายอำเภอสิ้นหยางเขตเหอหนานและเดินทางไปรับตำแหน่งในบัดดลวันนี้ซ่งกวงสองสามีภรรยาขึ้นมายังเก๋งตอบแทนคุณอีกภรรยาซ่งกวงความจริงไม่ใคร่สบายเพิ่งทุเลาจากอาการป่วยไข้แต่ก็ไม่ยอมพักผ่อนอยู่บ้านขอติดตามสามีออกมาเก็บของพลันได้ยินเสียงแตรยาวเสียงตีฆ้องเบิกทางดังมากระทบโสตซ่งกวงเข้าใจว่าเป็นเปาบุ้นจิ้นเดินทางมาจึงชักชวนภรรยาผู้เฒ่าออกจากเก๋งไปชมดูเห็นทหารขบวนหนึ่งคุ้มกันเกี้ยวหรูหราคันหนึ่งเดินผ่านมาซ่งกวงสองสามีภรรยารีบมาดักรอร้องเรียกไต่เท้าเปา คนในเกี้ยวพลันออกคำสั่งให้หยุดเกี้ยว ภรรยาซ่งกวงพอดีได้ยินซุ้มเสียงจดจำออกว่าเป็นเสียงของเทียนเป่าจึงเดินเข้าหาเกี้ยวคันนั้นทหารที่อารักขาอยู่ข้างเกี้ยวตวาดว่าคนในเกี้ยวเป็นนายอำเภอห้ามมิให้ล่วงเกินแต่ภรรยาของซ่งกวงไม่ฟังเสียงยกมือเลิกม่านเกี้ยวขึ้นเห็นขุนนางที่นั่งอยู่ในเกี้ยวคือเทียนเป่าจริงๆเทียนเป่าสั่งให้ทหารที่อารักขาถอยห่างไปก่อนค่อยบอกต่อผู้เฒ่าทั้งสองว่าที่นี้ไม่เหมาะกับการสนทนา ซ่งกวงจึงเสนอให้ขึ้นไปในเก๋งตอบแทนคุณ เทียนเป่าพอขึ้นไปบนเก๋ง ก็กล่าวกับซ่งกวงสองสามีภรรยาว่า ข้าสืบทราบประวัติตัวเองแล้ว ข้าแซ่ฟางชื่อฟางอ้าวเทียนนับแต่นี้ในโลกไม่มีคนชื่อซ่งเทียนเป่าอีก หมายความว่าข้าไม่ใช่บุตรของพวกท่านแล้ว พวกท่านเลิกคิดถึงข้าเถอะ ซ่งกวงกล่าวด้วยโทสะว่าเจ้าหมายความว่า เจ้าไม่ยอมรับพวกเราหรือข้าความจริงไม่ใช่บุตรของพวกท่าน จะให้ยอมรับได้อย่างไร ภรรยาซ่งกวงกล่าวว่า มาดว่าเจ้าไม่ใช่บุตรในไส้พวกเราแต่พวกเราก็เฝ้าประคบประหงม เลี้ยงดูเจ้าตั้งแต่เล็ก พระคุณนี้ไม่อาจเปรียบเทียบกับบิดามารดาผู้ให้กำเนิดหรือไม่บิดามารดาผู้ให้กำเนิดมีเพียงสองคนหากผู้มีบุญคุณต่อข้าไม่เพียงพวกท่านสองคนข้าใหญ่ไม่ใช่ต้องกราบไหว้บิดามารดาไปทั่วหรอกหรือซ่งกวงมีโทสะกว่าเดิมภรรยาของซ่งกวง ยังชักชวนเทียนเป่ากลับบ้าน บอกว่าเมื่อวันก่อนบิดาของเขาเก็บได้สุราขวดหนึ่ง ทั้งหมดยังคงกลับบ้านไปดื่มฉลองกัน แต่เทียนเป่าบอกว่านั่นไม่ใช่บ้านของเขาภรรยาซ่งกวงกล่าวเตือนเทียนเป่าอย่าได้ลืมตัวเทียนเป่าชิงกล่าวขึ้นว่า อย่าได้กล่าวแล้วพร่ำพิไลอยู่เนิ่นนาน เพื่อลำเลิกบุญคุณใช่หรือไม่อย่างนั้นข้าชดใช้ให้ก็แล้วกัน ซ่งกวงกล่าวด้วยความโกรธแค้นว่าชดใช้เจ้าจะชดใช้อย่างไร ผู้อื่นเลี้ยงดูบุตรธิดา อาจยากชดใช้ได้แต่พวกท่านเลี้ยงดูด้วยผักดองปลาเค็ม ให้สวมเสื้อผ้าเก่าขาด ชดใช้ไม่ยากเย็น แต่อย่างไร พลางก็ล้วงเงินจากในแขนเสื้อพวงหนึ่งยื่นส่งให้สร้างความโกรธแค้นแก่ซ่งกวงจนร่างสั่นระริกร้องว่าส่งเทียนเป่าเราเลี้ยงเจ้า10 กว่าปี มีค่าเพียงเงิน1 พวงหรือ พวกท่านอยู่ด้วยการเก็บของเก่า เงินจำนวนนี้ถือว่ามากพอแล้ว หรือเห็นว่าข้าเป็นขุนนางจึงคิดรีดนาทาเร้นเงินทอง ซ่งกวงคับแค้นรันทดถึงขีดสุดร่ำร้องว่า หนังเท่า ผู้อื่นหยิบยื่นเงินทองให้พวกเราต้องขอบคุณใช่หรือไม่ นี่คือเก๋งตอบแทนคุณ พวกเราสมควรสำนึกในบุญคุณ พลางก็คุกเข่าโคลมลงพร้อมกับชักชวนภรรยาผู้เฒ่าคุกเข่า ขอบคุณด้วย ภรรยาซ่งกวงรีบห้ามปรามสามีไว้บอกว่าทำเช่นนี้เทียนเป่าจะอายุสั้น ซ่งกวงร้องบอกให้ภรรยาเลิกเพ้อฝันพวกเขาไม่ได้เป็นอะไรกับคนผู้นี้อย่างนั้นจะอายุสั้นได้อย่างไร จากนั้นกล่าวด้วยน้ำตานองหน้าว่าขอบคุณใต้เท้าฟางที่เจือจานเงินทองให้แต่เราสองแม้ยากจนเข็นใจยังไม่ต้องการได้เงินของผู้อื่นเงินจำนวนนี้ขอใต้เท้านำไปซื้อโลงเองเถอะพลางขว้างเศษเงินพวงนั้นใส่หน้าเทียนเป่า เทียนเป่าต้องสะบัดหน้าจากไปอย่างขุ่นเคือง ภรรยาซ่งกวงยังส่งเสียงเรียกรังแต่เทียนเป่าไม่เหลียวหน้ากลับมาอีก ซุยเซียนยังคงถูกคุมขังอยู่ในห้องมืดของหออี้หง ปรากฏนางคณิกาชื่อเสี่ยวซวงเสี่ยวเอี้ยนไม่อาจทนดูได้จึงลอบไขกุญแจห้องมืดปล่อยตัวซุยเซียนออกมา พร้อมกับมอบเงินจำนวนหนึ่งแก่นางให้นางไปตามหาเทียนเป่า แต่เหตุการณ์ที่นางคณิกาทั้งสองปล่อยตัวซุยเซียนยังถูกนักเลงที่ควบคุมหออี้หงพบเห็น ไล่ติดตามซุยเซียนไป ขณะจะจับตัวนางกลับหอพลันปรากฏจอมยุทธผู้หนึ่งสอดมือเข้ามาเตะต่อยขับไล่นักเลงเหล่านั้นแตกพ่ายกระเจิดกระเจิง จันเจ้าจดจำออกว่าสุยเซียนเป็นคนของหออี้หงสุยเซียนบอกว่านางหนีออกจากหออี้หง นักเลงเหล่านั้นจึงคิดจับตัวนางกลับไป จันเจ้าก็ชักชวนนางเข้าพักโรงเตียมส่วนเขาพักอยู่อีกห้องหนึ่ง จันเจ้าฉวยโอกาสถามว่า นางรู้จักบุรุษหนุ่มนามซ่งเทียนเป่าหรือไม่ สุยเซียนรับฟังจนตะลึงลานจากนั้นโป้ปดว่าไม่รู้จักทั้งยังเลียบเคียงถามว่าจันเจ้าถามถึงยายกันจันเจ้าบอกว่าไต่เท้าเปากำลังตามหาคนผู้นี้อยู่สุยเซียนซักถามว่า เขาทำผิดอันใดหรือจันเจ้าไม่ทันเฉลียวใจว่าหญิงสาวนางนี้มีความสัมพันธ์กับเทียนเป่าจึงไม่อธิบายมากความขอตัวออกจากห้องวันต่อมา สุยเซียนบากบั่นขึ้นเขา เห็นเบื้องหน้าเป็นเก๋งตอบแทนคุณทราบว่านี่เป็นสถานที่ซึ่งเทียนเป่าถูกทอดทิ้ง จึงกัดฟันเดินเข้าไปภายในเก๋งรำพึงรำพันว่า เทียนเป่า ท่านอยู่ที่ใด ข้าจะสอบพบท่านได้อย่างไรกล่าวไปก็ร้องร่ำไห้ออกมาพลันได้ยินเสียงเรียกหา แม่นาง ที่แท้ปรากฏสตรีชรานางหนึ่งเดินมาถึงข้างกายนาง ซุยเซียนรู้สึกกระหายน้ำ จึงถามว่าระแวกนี้มีน้ำหรือไม่ สตรีชรานั้นพกกระติกน้ำหนังบรรจุน้ำติดตัว ความจริงคิดหยิบยื่นให้แต่แล้วเปลี่ยนความตั้งใจบอกว่านางกับเฒ่าชราที่บ้านสาบานว่าจะไม่ขอทำความดีอีก เพราะเคยทำครั้งหนึ่งแต่สร้างความผิดหวังเสียใจนัก จึงให้นางไปหาน้ำดื่มเอง ซุยเซียนทั้งหิวโหยทั้งกระหาย ดังนั้นอ้อนวอนขอน้ำดื่มสตรีชรานั้นไม่อาจทนรบเร้าอ้อนวอนยื่นส่งกระติกน้ำให้ซุยเซียนกล่าวขอบคุณรับกระติกหนังไปดื่มน้ำด้วยความกระหายสตรีชรานั้นเห็นเช่นนั้นผ่านล้วงมันเทศส่งให้ซุยเซียนซุยเซียนรับประทานมันด้วยความหิวโหยปากก็ชมเชยว่าอร่อยยิ่งนักการก่อนเทียนเป่าก็กล่าวเช่นนี้ เทียนเป่า เขาเป็นบุตรชายของข้าเอง ซุยเซียนฉุกใจคิดซักถามว่าเทียนเป่าแซ่อะไรสตรีนั้นตอบว่าสามีนางแซ่ซ่ง ที่แท้สตรีชรานี้เป็นภรรยาของซ่งกวงนั่นเอง ซุยเซียนพึมพำว่า ซ่งเทียนเป่า ภรรยาของซ่งกวงบอกว่า ซ่งเทียนเป่า เป็นบุตรชายของข้าเองแต่ตอนนี้เขาเปลี่ยนชื่อเป็นฟางอ้าวเทียนกลายเป็นคนเลวชาติกว่าเดรัจฉานอีกซุยเซียนตื่นเต้นสงสัยยิ่งซักถามรายละเอียดภรรยาซ่งกวงทอดถอนใจแล้วกล่าวว่าเจ้ายังไม่ทราบข้าเลี้ยงดูลูกเนรคุณนี้ตั้งแต่เล็กเขาพอเติบโตเป็นผู้ใหญ่ ก็หนีออกจากบ้านเมื่อหลายวันก่อนเขาได้เป็นขุนนางใหญ่เดินทางผ่านมา กลับไม่ยอมรับพวกเราเป็นบิดามารดา เขาเป็นขุนนาง หมายความว่าเขาสอบได้หรือเขาเป็นขุนนางเป็นขุนนางอะไร ฟังว่าเป็นนายอำเภอสิ้นหยาง ตอนแรกซุยเซียนมีสีหน้ายินดี จากนั้นกลับกลายเป็นเศร้าสลดลำพึงอีกว่า เขาเป็นนายอำเภอ เหตุใดไม่ไปหาข้าหรือเขาไม่ล่วงรู้ว่าข้าลำบากเพื่อเขาถึงเพียงไหน แม่นางว่าอะไรข้าให้เจ้ารับประทานจนอิ่มท้องแล้วยังไม่พอใจอีกหรือซุยเซียนร่ำไห้รำพันว่า ท่านป้าข้าเป็นภรรยาของเทียนเป่าเองภรรยาซ่งกวงตะลึงลานกับที่จากนั้นค่อยซักถามรายละเอียดจากซุยเซียนจวบจนทราบเรื่องราวระหว่างซุยเซียนกับเทียนเป่าจนหมด สิ้น